สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการศิลป์สร้างทางอาชีพค่ะ ดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ สำหรับรายการศิลป์สร้างทางอาชีพ เราจะพบเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ช่วงเวลานี้ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่จากช่องทาง YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจ Facebook สองแฟนเพจด้วยกันค่ะ นั่นก็คือแฟนเพจสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจแหล่งเรียนรู้ศิลปะและวัฒนธรรมไม่ว่าจะรับชมอยู่จากช่องทางไหน อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับศิลปินและทีมงานรวมถึงวิทยากร และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยจะดีที่สุดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดสำหรับข่าวสาร และศิลปะการแสดงรวมไปถึงเทคนิคดีๆ ที่ทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรม จะนำมาเผยแพร่และสร้างแรงบันดาลใจ ให้ทุกท่านได้รับชมกันนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับรายการศิลป์สร้างทางอาชีพของเราในวันนี้เป็นอีกหนึ่งเทปที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าเรามีวิทยากรที่เขาค่อนข้างจะมีไอเดียไม่ใช่ค่อนข้างแหละบิมว่าเขาคือที่สุดของการสร้างไอเดีย ที่สุดของการใส่เรื่องราวลงไปในผลิตภัณฑ์ และที่สุดของการออกแบบร้านให้มีเรื่องราวและมีสตอรี่จนเป็นที่ยอมรับและประสบความสำเร็จในเวลาไม่นานเลยค่ะสำหรับวิทยากรท่านนี้เคยมารายการของเราหลายครั้งแล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารหรือว่าขนม แต่ว่าวันนี้มาเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ค่ะ และเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ไม่เหมือนใครอย่างแน่นอน เพราะว่าเขามีชื่อธีมที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือน้ำมันราคะค่ะ น้ำมันราคะจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่ใหญ่ธรเทพรัตนากร เจ้าของร้านสำรับใหญ่ Thai Experience Cafe ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ใหญ่
สวัสดีครับ
ไม่เจอกันนานมาก
<laughs> มากจริง
มากๆคอนเซปต์รายการนี้แทบจะเป็นศิลป์สร้างทางอาชีพ by ใหญ่สำรับใหญ่ไปแล้วนะคะ
ใช่ครับเราก็จะทำคอนเทนต์มา feed เรื่อยๆนะฮะ
โอ้โห แน่นอนพี่ใหญ่ต้องมาบ่อยอยู่แล้ว เพราะว่าพี่ใหญ่เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่ใช่ค่อนข้าง คือเป็นคนที่มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ที่ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องขนม อาหาร หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการตกแต่งร้านทำให้การทำธุรกิจเนี่ยมีความสำเร็จเนี่ยเกิดขึ้นอย่างเร็วมาก
ครับ
และที่สำคัญมีการคิดคอนเทนต์ไอเดียแบบ ออของของแต่ละสินค้าในร้านน่ะดีมากเลย อย่างเมื่อกี้ที่เกริ่นไปนั่นคือน้ำมันราคะโอ้โห
น้ำมันโอเคครับ
แค่ฟังก็ <laughs> ซูซาฉันจะต้องได้ใช้ประโยชน์จาก
ซูซ่าซูซ่า
สิ่งนี้จริงไหมคะ
ใช่ครับคือคือน้ำมันราคาเนี่ยเรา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 พูดง่ายๆว่ามัน มันดำเนินมาจากน้ำมันน้ำมันพรายนั่นแหละ
โอ้
คือคือมันทุกอย่างที่มันเป็น mythology หรือเป็นตำนานอะไรในประเทศเนี้ยมันต้องมีจุดจุดที่มาของมันเนาะซึ่งเราก็เลยศึกษาว่าเออมันทำงานยังไงคือทำไมเราถึงทาน้ำมันแล้วเราถึงแบบร้อนรุ่มเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วน้ำมันต่างๆหรือ
ค่ะ เออ
essential oil นะครับที่สกัดมาจากพืชหรือว่าแบบสมุนไพรเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติทางยาของมันติดมาด้วย
อื
ฉะนั้นน้ำมันเนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติบางอย่างที่ทำให้ปลุกอารมณ์หรือปลุกความต้องการบางอย่างเกิดขึ้นหรือทำให้เสพสมได้ดีขึ้น
ม อันนั้นก็คือ story ที่เราเอามาใส่
อ่าเราก็เลยเอามาเอาเนี่ยครับมามารวมกันว่าเอ้ยคุณคุณสมบัติทางยาหรือคุณสมบัติทางกลิ่นเนี่ยมันมีขึ้นจริงๆแล้วเราเอาอันนั้นนะมาใส่รวมกันเพื่อให้เกิดขึ้นเป็นน้ำมันพรายในยุคนี้อย่างถูกต้อง
แล้วอย่างนี้เราไม่ต้องไปบุกป่าฝ่าดงเข้าหาป่าช้าเหรอคะพี่ใหญ่
<laughs> ไม่มีแล้วครับเดี๋ยวนี้เราสามารถสั่งตามร้านเคมีภัณฑ์ได้เลย
โอ้โห เราสามารถหาได้ตามร้านเคมีภัณฑ์แล้วเป็นก่ลิ่นซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นเป็นกิจกรรมที่เอ่อมี
ใช มีที่ร้านใช่ก็คือที่ร้านเนี่ยนอกจากเวิร์กช็อปขนมแล้วเราจะมีเวิร์กช็อปแบบเครื่องหอมเช่นแบบวันนี้เราอยากทำตัวน้ำมันราคาน้ำมันผ่อนคลายก็ได้เราสามารถเลือกใช้กลิ่นของมันหรือว่าจะเอากลิ่นนะครับไปทำเทียนหอมทำ reed diffuser หรือก้านหอมหรือทำสเปรย์ห้องเลยครับได้หมดที่ร้านก็จะมีให้ทำ
มีที่ร้าน ค่ะ ค่ะ อื ม อ๋อ เพราะใช่เออใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ทางร้านสำรับใหญ่เนี่ยก็มีจัดจำหน่ายนั่นก็คือเทียนหอมหรือว่าตัวสเปรย์ปรับอากาศอันนี้เขาเรียกว่าเอ่ออะไรนะคะ
ใช่ครับ อ่าก้านหอมปากอากาศละกันภาษาไทยใช่
ก้านหอมก้านหอมปรับอากาศแล้วก็ยังมีพวกน้ำมัน
เนี่ยน้ำมันราคาอันนี้
น้ำมันราคาโอ้โห
<laughs>
มันดูแบบมันดูน่าทำอ่ะการใส่แบบเรื่องราวใส่ชื่อที่มันใช่อ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่น่าทำแล้วก็เป็นสินค้าที่มีไอเดียมันทั้งเพิ่มมูลค่าแล้วก็มันทั้งทำให้ลูกค้าเกิดความสนุกแล้วก็เกิดความอินในสินค้าของเรา
ใช่ครับเขาจะได้เสพคอนเทนต์จากเราไปด้วย
ใช่ ซึ่งคือเรื่องที่สำคัญมากๆที่เราอยากจะพยายามบอกคุณผู้ชมที่รับชมรายการของเรามากๆที่เราเชิญพี่ใหญ่มาบ่อยๆเนี่ยเพราะว่าเราอยากจะให้พี่ใหญ่ย้ำเรื่องนี้มากๆนั่นก็คือการใส่ไอเดียใส่ความคิดสร้างสรรค์เข้าไปในธุรกิจหรือว่าผลิตภัณฑ์เพราะมันสามารถต่อยอดได้มันแปลกใหม่แล้วก็มันสามารถจับกลุ่มลูกค้าในปัจจุบันได้ไม่ใช่ว่าเราจะอยู่นิ่งๆแล้วก็ลูกค้าจะเข้ามาใช่ไหมคะ
ใช่เราต้องกระตุ้นเขานิดนึงครับสร้าง
อืมแล้วกิจกรรมนี้เป็นยังไงบ้างกิจกรรม ดี ไอวายได้รับผลตอบรับตอบรับดีไหมคะ
อันนี้ดี ไอวาย อันเนี้ยครับ ตอบรับค่อนข้างดีครับมีคนแบบมาแล้วมาอีกก็มีคือแบบเหมือน้แบบทำแล้วอุ้ยได้ของตัวเองแล้วเขาจะได้กลิ่นของเขาในที่เขาปรุงของเขาเองเนี่ยกลับบ้านไปทีนี้เขาก็เลยอยากทำให้เป็นของขวัญคนอื่น
โอ อ๋อ
อ่าแบบเราทำ blend เพื่อคนคนนี้มันก็จะแตกต่างกันเหมือนเราแบบเอ่อทำของ specific ให้คนคนหนึ่งฉะนั้นมันจะแบบมีอันเดียวในโลกเนี่ยครับ
โอ้โห
มันแบบ special
อันเนี้ยน่าสนใจเข้าไปอีก นอกจากจะมีชื่อคอนเทนต์ที่แปลกไม่เหมือนใครแล้ว มีการลงมือทำแบบ ดี ไอ วาย แล้ว และที่สำคัญก็คือเรายังสามารถเอาไปให้กับคนที่เรารักก็ได้ แล้วก็ใช้เองก็ได้ และที่สำคัญให้ความผ่อนคลาย
ใช่ครับ ผ่อนคลายหรือว่าจะรอลุ่มก็ได้
ให้ความรู้สึกที่โอ้โห อยู่ที่เราเลือกใช่ไหมคะ ปกติแล้วเวลาเราจะทำตัวนี้เนี่ยใช้เวลานานไหมคะ
ปกติแล้วคนที่มาคลาสเนี่ยครับผมจะสอนแบบสอนทั้งหมดก็คือให้ดมทุกกลิ่น ซึ่งกลิ่นที่ร้านเนี่ยมีประมาณ หกสิบ กลิ่น ก็ใช้เวลาค่อนข้างนาน
<laughs>
คือที่ร้านเนี่ยมาคือเราไม่ไม่ได้แบบกะว่าแบบโอเคมาชอบอันไหนหยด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 อย่างเดียวใช่ไหมครับเราก็จะมีหนังสือให้ว่าเออคุณดมแล้วรู้สึกเป็นยังไง
ค่ะ
อันนี้ผสมกันยังไงนะครับแต่แต่เราจะไม่ได้ลงลึกมากว่าแบบที่มาของมันคุณสมบัติร่างกายแต่เราเอาเราเป็นพื้นฐานให้มันทำสนุกแล้วก็ได้ความรู้ติดตัวกลับไปบ้าง
อ๋อ ก็ไม่ใช่แค่ดมแล้วก็ชอบกลิ่นไหน แต่ว่าแต่ละกลิ่นก็คือมีเอ่อมีความรู้สึกว่าดมมันเป็นยังไง
ใช่ ต่างๆ ใช่ครับแล้วก็
ก็ยังคงให้ความรู้อยู่
วิธีการผสมยังมีความรู้ของมันอยู่ แล้วก็วิธีการจำแนกการแยกกลุ่มอะไรอย่างนี้ครับ
และนอกจากการทำเป็นน้ำมันหอมระเหยที่ที่ที่มีกิจกรรม ดี ไอ วาย แล้วเนี่ย อย่างอื่นมีด้วยไหมคะ เช่นเทียนหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สามารถทำได้หมดก็คือเราจะเราจะแบ่งอย่างนี้ว่าเรามาถึงเราจะให้ทุกคนน่ะทำกลิ่นของตัวเอง ผสมกลิ่นของตัวเอง
ค่ะ
ทีนี้กลิ่นของคุณน่ะ product ของคุณคุณเลือกได้ว่าคุณจะทำเป็นน้ำมัน คุณจะทำเป็นเทียนหอมทำเป็นสเปรย์ปรับอากาศ หรือทำเป็นก้านหอมก็ได้หรือทำเป็นน้ำหอมฉีดตัวก็ได้ครับ
อืม อ๋อ
น้ำหอมฉีดตัวก็ทำได้เลย
ก็สามารถเลือกได้เลยในวันที่เราไปร่วมกิจกรรม
ใช่
ดี ไอวาย
ก็จะมีราคาที่ต่างกันออกไปใช่ไหมแต่น้ำหอมก็อาจจะแพงหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อ แล้วอย่างนี้เราเราเราต้องจองก่อนไหมคะ หรือว่าเราสามารถ walk in ได้เลย
อ่าก็ จริงๆแล้ว walk in ก็ได้ครับ แต่แต่แนะนำว่าให้จองมาก่อน เพราะว่าบางทีอ่าช่วงนี้มันไม่ค่อยปกติเท่าไหร่เนาะอาจจะต้องจำกัดคนเดี๋ยวคิวมันจะชนกัน
ค่ะ ได้เลยค่ะ แล้ววันนี้พี่ใหญ่จะมาสาธิตการทำอะไรระหว่างเทียนสเปรย์หรือว่าก้านหอมหรือว่าน้ำมันหอมระเหย
วันนี้เราทำน้ำมันหอมระเหยเพราะว่าใช้เวลาค่อนข้างสั้นนิดนึงรายการเราค่อนข้างจำกัด
ค่ะ
แล้วก็ได้ภาพลักษณ์ที่สวยงามนะครับ
นี
อย่างอันนี้
่
ทำตัวอย่างมาสองแบบก็คืออย่างแบบแรกเนี่ยจะเป็นอันที่มีตัวของสมุนไพรเนี่ยใส่ลงไปด้วยเหมาะกับการให้ผู้ใหญ่เพราะภาพลักษณ์มันสวย
อ๋อ
อ่าคือภาพลักษณ์มันมีความความสวยงามเกิดขึ้นแล้วก็ได้คุณสมบัติด้วยแต่แต่ถามว่าตัวที่ใส่ลงไปเนี่ยครับมอจะ infuse กลิ่นเข้าไปในนี้แต่อาจจะไม่ได้มากมากขนาดนั้นแต่แต่ด้วยภาพลักษณ์ของมันเนี่ยมันทำให้มันดูมีราคาแล้วก็สวยงามมากขึ้นเนาะ
ค่ะ อืม
ซึ่งซึ่งสมุนไพรที่เราใส่ลงไปในนี้ครับจะมีทั้งหมดห้าอย่างก็คือตัวกานพลูครับพริกไทยดำมะลิแห้งอบเชยแล้วก็ส้มโอมือ
ก็คือจะมีให้ ตัวเนี้ยมันมันมันจำเป็นไหมคะว่าเราจะต้องใส่ใส่ใส่สิ่งที่เราฟิกไว้หรือว่า
ให้ จริงๆแล้วไม่ไม่ค่อยจำเป็นครับ
หรอคะ
เราก็เลือกใส่ตามที่เราชอบได้เลยเพราะว่ากลิ่นในนี้มันก็จะ infuse ออกมาแต่ก็คือไม่ได้มากกว่าการหยดตัวน้ำมันลงลงไปโดยตรง
อ๋อ เหมือนวินจะใส่ตะกรุดใส่ควายธนูอะไรแบบเนี้ยก็ลงไปได้
ได้ครับหรือว่าจะแกะสลักไม้เป็นรูปผู้หญิงหยดลงไปก็ได้
ก็แล้วแต่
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 แมลงพุ่งแมลงภู่จะหยดลงไปตบมาตบผึ้งใส่ลงไปก็ได้
โอ้โห สุดยอดจริงๆค่ะ
คือคือหลักการมันแค่เอ่อในเชิงของการประดับตกแต่งมากกว่าอ่าแต่ตัวกลิ่นและคุณค่าของมันเนี่ยจะอยู่ที่
อ๋อ
essential oil ตรงนี้เป็นหลัก
อืม แล้วอย่างเงี้ย essential oil เนี่ยมันมันมันอันตรายไหมคะ มันเป็นมันเป็นสิ่งที่เราสามารถสูดดมได้
อ่าเอาอย่างนี้ดีกว่าว่าน้ำหอมสองสองแบบเนี่ยบนโลกเนี่ยมันมันแยกง่ายๆก็คือแบบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับแบบสังเคราะห์ปกติแล้วที่เขาเรียกว่าหัวน้ำหอมอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นคือสังเคราะห์ส่วนอันเนี้ยที่เราใช้จะเป็น essential oil ก็คือสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
อ่าที่มันดีกว่าตรงนั้นก็คือมันจะได้คุณสมบัติทางยาของพืชชนิดนั้นมาด้วย
ค่ะ
เช่นยูคาลิปตัสก็จะแบบช่วยทำให้โล่งผ่อนคลายหรือฆ่าเชื้อ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมที่รับชมอยู่แล้วก็มีเวลาว่างอยากจะลองทำดูตามที่เราจะสาธิตในวันนี้ จะเดินดุ่มๆไปในร้าน แล้วก็บอกว่าขอน้ำหอมกลิ่นนี้ไม่ได้
ไม่ได้
ต้องบอกเขาว่าต้องการเป็น essential oil
ใช่ครับ
เป็นน้ำหอมจากธรรมชาติ เพราะว่าเรามีการสูดดมให้มันเกิดความผ่อนคลาย
ใช
แล้วก็ทำง่าย
่ คือถ้าเกิดมันเป็นหัวน้ำหอมอย่างเดียวมันก็จะได้แค่แบบกลิ่นนี้โอเคทำให้เราแบบสบายใจแต่มันไม่ได้คุณสมบัติอื่นเข้ามาด้วยเช่นแบบทำให้นอนหลับง่ายหรือว่าแบบเอ่อมีพลังแก้ไมเกรนอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะไม่ได้คุณสมบัติเหล่านี้มาด้วย
ค่ะ อืม โอเคเลยค่ะ ทีนี้พี่ใหญ่บอกว่าทำง่าย บีมทำได้ใช่ไหมคะ
บีมทำได้เพราะว่าบีมผ่านหลายอย่างแล้ว
บีมทำได้แน่นอน บีมมั่นใจในตัวเองมากๆ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองทำน้ำมันหอมระเหยกันค่ะ
อ่ะ ได้ครับ
เริ่มจากยังไงดีคะพี่ใหญ่
เอ่อวันนี้เราให้ลองดมก่อน
ได้ค่ะ
ซึ่งดมแบบรวดเร็วนะเราจะแบ่งกลุ่มเป็นทั้งหมดเจ็ดกลุ่มนะครับก็คือ citrus หรือผลไม้รสเปรี้ยวนะครับพวกแบบมะนาวส้มอ่ายูสุตะไคร้อะไรเงี้ยจะอยู่กลุ่มนี้ถัดมาจะเป็นกลุ่มของดอกไม้ครับดอกไม้ต่างๆกระดังงามะลิพิกุลพวกนี้นะครับ
ค่ะ อืม มีดอกหน้าวัวไหมคะ เป็นคนชอบดอกหน้าวัว
ดอกหน้าวัวไม่น่ามีกลิ่นที่ดี
เอามาต่อกันกรุ๊ปต่อไปค่ะ
อ่ะต่อไปคือเครื่องเทศ เครื่องเทศก็จะพวกแบบอบเชยกานพลูขิงเนาะต่อืมาก็จะเป็นกลิ่นไม้นะครับ
อ ม
ก็จะเป็นกลิ่นพวกยางไม้แบบกำยาน
ค่ะ
กลิ่นไม้สนกลิ่นไม้เนื้อแดงเนาะ
ค่ะ
ส่วนต่อมาก็จะเป็นกลิ่นดินครับ กลิ่นดินก็จะเป็นพวกแบบ ไม้ซีด้า
อันนี้ก็คือจะเป็นกลิ่นอุ่นๆคล้ายๆแบบ
อะไรพวกนี้ใช่อุ่นๆวอร์มๆหน่อย
ฝนตกแล้วก็กลิ่น
กลิ่นแบบกลิ่น
กลิ่นธรรมชาติธรรมชาติวอมวอม
กลิ่นเราขุดดินขึ้นมากลิ่นรากไม้อะไรเงี้ยครับคือบางทีมันจะไม่ได้กลิ่นที่รู้สึกว่าแบบอุ้ยน่าเอามาใช้แต่แบบมันจะใช้เป็นกลิ่นแบบรองไว้ให้กลิ่นมัน
อ๋อ อ๋อ
complex นิดนึงเนาะ
อ๋อโอเคค่ะ
อันต่อมาสีฟ้านี้จะเป็นกลุ่มของยายาในที่นี้คือพวกแบบน้ำมันระกำน้ำมันมวยยูคาลิปตัสมิ้นท์
ค่ะ อื
อ่าจะอยู่ในกลุ่มนี้ซึ่งกลุ่มนี้เขาจะมีคุณสมบัติติดมาด้วยเยอะหน่อย
ม ก็คือนอกจากจะสูดดมแล้วยังสามารถเอามาทาผ่อนค่ลายตามกล้ามเนื้อได้ด้วยไหมคะ
ใช มันมันก็ ค่าถ้าเกิดเป็นตัวน้ำมันระกำหรือ wintergreen เนี่ยมันก็จะช่วยลดการอักเสบของข้อ
อ๋อ
เออมันเลยเป็นกลิ่นในน้ำมันมวย
ค่ะ
ที่เราใส่น้ำมันมวยใช่ มันก็เลยช่วยตรงนั้นเนาะหรือว่าพวก tea tree อย่างเงี้ยครับก็จะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย
ค่ะ
มันคือกลิ่นหลักที่เขาใส่ใน ตัวของโฟมล้างหน้าเออยาแต้มสิวอย่างนี้ครับใช่คือกลิ่นพวกนี้มันจะแอบอยู่ในชีวิตประจำวันเราค่อนข้างเยอะอื
ยาแต้มสิว อ
ม
ม
ส่วนอันสุดท้ายของเราจะเป็นสมุนไพรก็คือพวกแบบโรสแมรี่ โหระพากลิ่นตัวของใบกะวานอะไรเงี้ยครับ
โหระพาเอามาทำน้ำหอมได้ด้วยเหรอคะ
ได้ถ้าเราอยากจะได้กลิ่นของเราที่มันแปลกใหม่คือบางทีแล้วอ่ะเราใช้โหระพาอย่างเดียวอ่ะมันจะรู้สึกว่าแบบเหมือนเรากินผัดหอยแมลงภู่มาเนาะ แต่จริงๆเราสามารถใช้โหระพาผสมกับอย่างอื่นเพื่อให้มันเกิดอา
อาจจะเกิดความเซอร์ไพรส์เป็นกลิ่นใหม่ข่องเราขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกกลิ่นก็คือสามารถ mix ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือทั้งหมดเนี้ยมันมันสามารถผสมกันได้ สี่ถึงห้า กลิ่นถ้าอยู่ในนี้นะของปริมาตรเราไม่ค่อยเยอะใส่ผสม
โอ้
สี่ถึงห้า กลิ่นพอ
ค่ะ
คือทุกอย่างเนี่ยมันก็คืออยู่ที่ ความชอบของเราเอง
อ
ใช่ทุกคนืมีความชอบไม่เหมือนกันและรับกลิ่นไม่เหมือนกันเพราะว่ากลิ่นเนี่ยมันเข้าไปสู่สมองใช่ไหมมันจะไปผ่านแบบ
ม
สมองที่ชื่อว่าลิมบิก
อืมมาแล้ววิทยาศาสตร์
อ้าวคือคือลิมบิกเนี่ยมันเอางี้สมองส่วนนี้มันจะโตขึ้นในช่วงวัยรุ่น
ค่ะ ค่ะ
คือมันจะไป mapping ไปไปเชื่อมต่อกับว่าตอนเด็กเรามีความรู้สึกอะไรกับกลิ่นนี้ฉะนั้นทุกคนจะไม่เหมือนกันเหมือนยกตัวอย่างอย่างกลิ่นนี้ครับคือ rosewood อยู่ในเอย rosewood เนี่ยบางคนก็จะรู้สึกคือกลิ่นไม้เดือแดงบางคนจะรู้สึกว่ากลิ่นเนี่ยมันเหมือนกลิ่นโรงแรมฝรั่ง เออหรือกลิ่นแบบเนื้ออบควันอะไรเงี้ยกลิ่นลมควันหรือบางคนจะได้กลิ่นนี้รู้สึกว่าเป็นกลิ่นหมูแดง
ฮะ
อ่ามันจะมีกลิ่นคล้ายๆกับเมล็ดผักชีหรือว่าแบบการการการอบหมูแดง
แสดงว่าแต่ละคนเนี่ยมันจะมีความรู้สึกสำหรับแต่ละกลิ่นเนี่ยไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันใช่อย่างยูสุเด็กสมัยนี้จะรู้สึกถึง เครื่องดื่มถึงแบบส้มยูสุเลยคนจะรู้จักยูสุอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดโตขึ้นมาในยุคแบบประมาณอายุสามสิบจะรู้สึกว่ากลิ่นนี้คือกลิ่นห้องน้ำญี่ปุ่น
อ๋อ เพราะว่าจะมีเอ่อกลิ่น
เออกลิ่นพวกนี้อยู่ในแบบสเปรย์ปรับอากาศญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับฉะนั้นฉะนั้น
<laughs> ค่ะ
generation ต่างๆหรืออายุช่วงวัยต่างๆมันก็มีผลต่อการรับรู้กลิ่นนี้กับสภาพสังคมฉะนั้นทุกคนไม่ได้จะเข้าใจกลิ่นไปทางเดียวกันใชื
อ มนั่นห่มายนั่นหมายความว่าวันเอ่อช่วงที่เราไปร่วมกิจกรรม ดี ไอ วาย เนี่ยพี่ใหญ่ก็จะให้เวลาในช่วงเวลาของการเลือกกลิ่นเนี่ยนานที่สุดเลยใช่ไหมคะ
นานที่สุดเลยประมาณสองชั่วโมงครับ
โอ้โหก็
ใช่ปกติทุกคนก็คือจะให้ทุกคนลองดมทั้งหกสิบกลิ่นเลย
โอ้โห
ใช่ทีนี้มันต้องจดไปว่าแบบเออนี่เรารู้สึกถึงอะไรรู้สึกถึงอะไร
โอ้ยนี่ถือว่าเป็นการเวิร์กช็อปที่ละเอียดมากเลยนะแบบทุกคนได้
ค่อนข้างละเอียดครับอย่างน้อยเรากลับไปเราไปเปิดดูเราจะรู้ว่าเออมันมันเป็นแบบไหนเนาะอืม
เหมือน โอเคทีนี้บีมอยากเริ่มทำแล้วค่ะ บีมต้องเริ่มจากยังไงก่อน
ได้ บีมเริ่มจากเลือกก่อนว่าบีมนอกจากวันนี้เวลาจำกัดนะบีมเลือกก่อนว่าอยากจะให้
ค่ะ
base หลักของบีมเนี่ยเป็นดอกไม้กลิ่น citrus เครื่องเทศไม้หรืออะไร
คือต้องปูพื้นฐานด้วยว่าอ๋อด้วยความเป็นบีมเนี่ยเป็นเด็กกตัญญูใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่งเดือนสิงหาคมเนี่ยก็จะเป็นวันแม่ บีมอยากจะลองเลือกกลิ่นที่เข้ากับบรรยากาศในเดือนนี้ที่สุดค่ะ ด้วยความที่เป็นลูกกตัญญู
อ่า
อยากจะทำของขวัญให้คุณแม่
อ่าเป็นแบบ
อยากจะได้กลิ่นมะล
วันแม่มะลิได้ครับแม่คุณกลุ่ม
ิ
floral นะครับมะลิก็จะเป็นตัวนี้
อ๋อ
อ่าทีนี้เราก็ลองเลือกว่าหรือว่าเราจะแบบเน้นไปทางดอกไม้เลย
โอเคค่ะ ค่ะ
ก็ได้มะลิก็อาจจะเข้ากันดีกับพวกแบบกลิ่นเจอราเนียมเจอราเนียม
เจอราเนียม เจอราเนียมคืออะไรคะ
เจอราเนียมเดี๋ยวลองดมดูมันจะเป็นกลิ่นที่คล้ายๆกับเอ่อถ้าเกิดในในวัยยุคประมาณยี่สิบกว่าเราจะรู้สึกถึงถุงแห้งในตลาดรถไฟถุงดอกไม้แห้ง อ่ามันคือกลิ่นดอกอันนั้นนะครับ
ที่เป็นดอกไม้แห้งแบบว่าที่มีแบบขายเป็นกระสอบกระสอบหลายๆสี
เออเออใช่แล้วชอบแบบเอาไปวางตามโรงแรมอะไรเงี้ยอ่านั่นแหละครับคือกลิ่นของเจราเนียม
ค่ะ
จะเข้ากันดีกับมะลิ
โอเค ยังต่ำเราต้องเลือกกี่กลิ่นคะพี่ใหญ่
จริงๆแล้วเราแนะนำให้ประมาณสามถึงสี่กลิ่น
สามถึงสี่กลิ่น ตอนนี้มีมะลิ มีเจอราเนียม แล้วก็ต้องเป็นอะไรอีกเอ่ย
อยากให้มันไปทางสดชื่นแบบเปรี้ยวๆหรือว่าอยากให้ลงไปแบบสดชื่นแบบไม้
อยากให้สดชื่นแบบไม้ๆเพราะว่าเปรี้ยวๆเนี่ยบีมีกลิ่นเป็นของตัวเองอยู่แล้ว
ๆอ่า
ก็เลยเอาเอาเอาเป็นไม้ๆดีกว่า
ไม้ไม้ลองดมอันนี้ครับจะเป็นของ juniper berry
<laughs> โอเคค่ะ
หรือกลิ่นสนอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
กลิ่นสนมันจะมีความแบบ fresh นิดนึงแต่กลิ่นสนลองดมก่อนเลยจะบอกว่ามันคือกลิ่นของอะไร แล้วอันนี้มันจะยากมากว่ากลิ่นสนอะบางคนจะชอบหรือบางคนจะไม่ชอบ
บีมรู้สึกเหมือนกลิ่น น้ำยาขัดรองเท้า
เดตตอลเป็นกลิ่นสะอาดมันคือกลิ่นของเดตตอล
<laughs> อ๋อแต่มันจะมีกลิ่นความรู้สึกบีมอ่ะมันจะมีกลิ่นที่ที่เอาไว้ขัดขัดรองเท้าหนังอ่ะ
ขัดขัดเนาะ ถ้าไม่งั้นลองสองตัวนี้ครับมันจะมีความ fresh กว่าหรือว่า แนะนำอันนี้ก่อนเลยก็ได้ ginger ginger ในที่นี้ปกติเราเรานึกถึงขิงแก่แบบน้ำขิงเผ็ดๆใช่ป่ะแต่ ginger ที่เนี้ยจะเป็นขิงอ่อนมันจะมีความเปรี้ยวๆ
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่ามันจะมีความ fresh fresh เปรี้ยวๆอยู่
อันนี้ชอบอันนี้ชอบ
ใช่แล้วก็ลองสองตัวนี้จะเป็นกลิ่นแบบเอ่อพวกไม้สนอะไรเงี้ยครับแต่แบบกลิ่นมันจะแบบสดชื่นนิดนึง
โอเคได้ค่ะ อันนี้ก็หอมอุ๊ยอันนี้หอมเลยอ่ะกลายเป็น
ยางไม้นี่เป็นยางไม้
สดชื่นแบบหวานหวานแต่ว่า fresh
มันหวาน แล้วก็เรามีอันนี้ด้วยถ้าเกิดอยากให้ผู้ใหญ่มากๆก็คือ
ค่ะ
เรามีน้ำหมักส้มมือ
น้ำหมักส้มมือคืออะไรคะพี่ใหญ่
คือส้มมือที่เราขายเนี่ยครับเราก็จะตำเองที่ร้านใช่ไหมแล้วก็ส้มโอมือเนี่ยเราก็หมักไว้กับตัวพิมเสนแล้วก็เมนทอลแช่เอาไว้ทีเราแช่ไว้หนึ่งปีครับตัวส้มโอมือที่ตำเอาไว้เนี่ยมันก็เลยผสมกับตัวตัวพิมเสนน้ำอันเนี้ยมันก็เลยได้น้ำมันอันนี้ออกมาที่มีกลิ่นทั้งพิมเสนเมนทอลเย็นๆแล้วก็กลิ่นของส้มโอมืออยู่ในนี้ลองดมได้อันนี้ก็จะแบบผู้ใหญ่ชอบ
อ๋อก็คือเป็นเป็นกลิ่นเป็นกลิ่นที่ที่ร้านเนี่ยทำเองเลย
ใช่นี่ก็คือเรา extract ของเราขึ้นมาเองเลยใช
ธรรมชาติแน่นอ่น
อันนี้เอเลนี่
โอ้
ไหม
ใช่ใช่ผู้ใหญ่ชอบกลิ่นแบบนี้
ผู้ใหญ่ต้องชอบกลิ่นนี้ใช่ครับ
อันนี้คือ
อันนี้ลงไปยังเมื่อกี้ที่บอกว่าชอบคืออันนี้
อืมอันนี้ก็ชอบค่ะ ตอนนี้มันห้ากลิ่นแล้วค่ะพี่ใหญ่ทำไงโอเค
ห้ากลิ่นก็ได้ห้ากลิ่นก็ได้
มา ได้แล้วห้ากลิ่น
ทีนี้เดี๋ยวเราลองหยดหยดเข้าหากันก่อนเพื่อจะจะลองดูว่าแบบกลิ่นมันไปด้วยกันได้ไหมเนาะ
ได้ค่ะ อ๋อ อันนี้ก็คือขั้นตอนการ ดี ไอ วาย ที่เวลาเราไปที่ร้านเนี่ย เราก็จะได้ลองแบบนี้เลย
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอเขียนนิดนึงเดี๋ยวจะลืมว่า <laughs> ว่านี้คืออะไรเสร็จแล้วเราก็ลองดูว่า ว่ามันไปด้วยกันได้ไหมเนาะ
ได้ค่ะ
อันนั้นคือเอเลมี่นะครับก็คือยางไม้เป็นกลิ่นของยางไม้
ค่ะ
อันนี้จะเป็นขิง อ่า
โอเค
แล้วก็เป็น
เดี๋ยวช่วยเปิดให้ค่ะ
มะลินะครับ
ชึบ มะลิอยากเน้นเลยค่ะ เพราะว่าอยากให้คุณแม่เป็นกลิ่นมะลิ
แต่งั้นก็คือมะลิอาจจะใช้เยอะหน่อยนะครับ
ค่ะ
นี่มะลิ อันนี้เจอราเนียม
ชึบ แล้วก็กลิ่นสุดท้ายค่ะ
โอเคครับ
อ๋อ วิธีการผสมกลิ่นเนี่ยมันก็คือจะมีเทคนิคแบบนี้ก็คือหยดลงไปในกระดาษทีละแผ่นแล้วก็ค่อยดม
ใช
รวมกั่นว่าอุ๊ย อุ๊ยแค่สีกลิ่นก็หอมแล้วนะคะ
อ่ะอันนี้อันหนึ่งทีนี้เราก็ลองเดี๋ยววางซ้อนกันเลยก็ได้ครับ
ค่ะ
สมมุติเราอยากให้มะลิอยู่ข้างบนเอ้ยมะลิอยู่ข้างบนมันจะได้แบบเด่นหน่อยเนาะ
ค่ะ
เราก็วางประมาณนี้อ่ะแล้วลองสะบัดดูหรือว่าดมเข้าไปเลยก็ได้ครับจริงๆแล้ว เนาะ
ได้แล้วอ่ะได้
ได้แล้วเหรอขอลอง <laughs> ได้เฉยเลยแปลว่าเรามีเซนส์ในการ
ได้เฉยเลยอ่ะ ใช่
อันนี้พอทำน้ำมันเนี่ยก็จะใช้แค่นี้พอแต่ถ้าเกิดเราทำน้ำหอมเราต้องลองหยดในบีกเกอร์อะไรครับมันก็จะต้องใช้เวลา
อ๋อค่ะ ได้ไหมพี่ใหญ่ว่า
ได้นะ
ได้นะ หรือได้อยู่
ได้ได้สิ
ได้ <laughs> ได้อยู่ก็คือได้
<laughs> ได้อยู่มันควรจะแปลว่าได้ ได้อยู่ เออหอมว่ะ
<laughs> เห็นไหมบอกแล้ว แต่พี่ใหญ่ก็เป็นคนเลือกนะคะเนี่ย หอมมากหอมมากพี่ใหญ่ค่ะบิมขอกลิ่นนี้เลยขั้นตอนต่อไป
แปลว่าเราอาจจะใช้ของเหมือนกัน
อ๋อก็คนมีรสนิยมอะเนาะมันก็ต้องไปในทางนี้
อ่าทีนี้ เออ
มาขั้นตอนต่อไปค่ะ
รายการนี้คือยอกันไปมา ทีนี้เราเราเราจะใส่ความสวยงามลงไปนิดนึงแต่ทีนี้พอกลิ่นเราเป็นวูดเยอะเนี่ยครับแต่เราใส่พวกเอ่อสมุนไพรตรงกลางเนี่ยน้อยหน่อยเราจะใส่มะลิอ่าใส่มะลิลงไป
<laughs> ค่ะ อ่า
งั้นใส่มะลิลงไปสักสามอันก็ได้ครับให้มันแบบดูวันแม่วันแม่หน่อยเนาะ
ได้ค่ะ วันแม่วันแม่เลยเนาะ
วันแม่วันแม่เนาะ เสร็จแล้วก็ ใส่ตัว black pepper อันเนี้ยนะครับลงไปสองเม็ด
ค่ะ สองเม็ด
อ่าแล้วก็ตัวอันนู้นครับส้มมือ
ส้มมือที่ที่พี่ใหญ่บอกว่าทางร้าน
ใช้ตำได้อันนี้ก็คือก่อนที่มันจะ
ก่อนที่จะตำ
ก่อนที่จะตำมันก็จะเป็นอันนี้อันงั้นเราใส่แค่นี้พอว่าเดี๋ยวอันนี้จะไปกลบกลิ่นมะลินะครับเพราะว่ากลิ่นมะลิเราจะค่อนข้างอ่อนนิดนึง
อืม ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
อ่าเสร็จแล้วเราหยดอันนี้ครับลงไป
อย่างละกี่หยดคะ
อย่างละห้าหยดครับ
อย่างละห้าหยด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
โอเค
ชึบ
งั้นเราเปิดให้
ขอบคุณค่ะ เอ๊ะ อย่างนี้เราก็เป็น อ๋อ เราสามารถใช้ตัวน้ำหอม Essential Oil ตรงนี้เป็นส่วนประกอบหลักเลยเหรอคะ หรือว่าเดี๋ยวจะต้องมีอะไรเข้ามาผสม
ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตัว grapeseed oil ตัวน้ำมันอันเนี้ยครับ ใส่ลงมาเป็นตัว
ค่ะ
carrier oil ให้แบบ
อ๋อ
มันนำพากลิ่นมา
ตัวนี้มีคุณสมบัติยังไงบ้างคะพี่ใหญ่
หลักการก็คือเหมือนเป็นตัวพากลิ่นทำให้มันฟิวส์กลิ่นเข้าด้วยกันเนี่ยครับ
อ๋อ
เพราะว่า dilution ของกลิ่นเนี่ยเราจะไม่ใช้ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราใช้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
ค่ะ
ใช่ เพราะว่าถ้าเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะรุนแรงเกินไปนะครับ
อืม ทุกอย่างต้องมีความพอดี
เดี๋ยวอันนี้ใส่แค่สามพอ juniper berry แต่เดี๋ยวเราจะให้ใส่มะลิเพิ่มอีกนิดนึงละกัน
ได้ค่ะ หนึ่ง สอง ได้เลยค่ะ
อันนี้แล้วเนาะ
ความรู้สึกเหมือนย้อนกลับไปตอนมหนึ่ง วิชาแลบในห้อง <laughs> ในห้องแลบวิชาวิทยาศาสตร์
เล่นเล่นเล่นถ้วยบีเกอร์ ถ้าเกิดทำน้ำหอมจะสนุกกว่านี้อีกเพราะว่าเราได้ใช้ตัวบีเกอร์ครับ
หนึ่ง
แล้วก็วัดวัดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
มันจะมันจะมีความ feeling แบบเหมือนแบบได้เรียนสนุกสนาน
มีการละลาย
อ่า
นั่นนู่นนี่ อันนี้คือเพิ่มอีกเท่าไหร่คะ
อันนี้เพิ่มอีกสองหยดครับ อันนี้ใส่แล้วเนาะ
ใส่แล้วค่ะ
โอเค
หนึ่ง สอง โอเค
อ่า เสร็จแล้วก็เทนี้ลงไปจนถึงคอขวดครับ
ชึบ ตัวนี้คือเขาจะมี อ๋อ เขาก็จะไม่มีกลิ่นเป็นของตัวเองใช่ไหมคะ
ไม่มีกลิ่นใช่ ถ้าเกิดเราใช้พวกแบบน้ำมันโอลีหรือน้ำมันมะกอกเนี้ยกลิ่นเฉพาะตัวเขาจะเยอะ
อ
มันทำให้แบืบกลิ่น
ม
essential oil เราหายไปเนาะ
ชึบนี่ค่ะ
อ่า เสร็จแล้วก็ปิดจุกลงไป เราปิดให้ดีกว่าอันนี้
ได้เลยค่ะ คุณแม่จะต้องภูมิใจ ในที่สุดเราก็มีของขวัญให้คุณแม่แล้ว
ทีนี้อันนี้เราจะต้องหมักเอาไว้นะครับ ประมาณ สามถึงห้า วัน หรือหนึ่งอาทิตย์ไปเลยก็ได้ ก็พยายามอย่าให้โดนแสงนะ
อืม
จะได้เก็บได้นานหน่อย นี่ครับ
อ๋อถ้าเกิดไม่โดนแสงก็จะสามารถเก็บได้นานเหรอคะ
ใช่ครับ
แสดงว่าเราก็ต้องรอประมาณ
ทีนี้เราสามารถเขียนชื่อได้นะ เราก็เขียนชื่อว่าเราจะตั้งชื่อกลิ่นนี้ไว้ว่าอะไร เพราะว่าไม่ไม่มีใครทำกลิ่นนี้ในโลกมนุษย์นี้เลยมีแค่เราคนเดียว
อ๋อ ขอตั้งเป็นชื่อแม่ได้ไหมคะ
ได้ครับ แล้วเราก็แปะไว้ที่ขวด
ได้เลยค่ะ ชื่อแม่ อ๋อ แต่ว่าเราไม่ต้องให้ใครเห็นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณแม่จะรู้ว่าเราเอ่อสะกดชื่อถูกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
แล้วเราก็แปะไว้นะครับ
ได้เลยค่ะ โอ้โห
จะได้จำได้
ง่ายมากเลยค่ะพี่ใหญ่
เอาง่ายจริงง่ายจริง
ง่ายมากๆ ขั้นตอนน้อยมากๆ แล้วก็วัตถุดิบพวกนี้เนี่ยเราสามารถซื้อได้ สมมุติว่าตอนนี้เนี่ยร้านสำรับใหญ่ยังไม่เปิดให้มีกิจกรรม ดี ไอ วาย เราก็สามารถไปซื้อสิ่งเหล่านี้เนี่ยที่ไหนได้บ้างคะ
อ่าจริงๆร้านเคมีภัณฑ์ครับ หรือว่า search พวกร้านขายน้ำมันหอมระเหยเนี่ยมีหาง่ายในใน Shopee YouTube ในใน Google ก็ขึ้นครับ หรือว่ากรุงเทพเคมีอะไรพวกเนี้ยครับ
อื ม
มีหมด
โอ้โห
ขายเคมีภัณฑ์ ซึ่งก็ก็จริงๆแล้วแนะนำว่าถ้าเกิดอยากทำเองที่บ้านก็ซื้อมาทำได้ครับแต่แต่ถ้าเป็นไปได้แนะนำให้มาลองลองเรียนสักอันหนึ่งเพราะว่ากลิ่นเราจะมีให้เลือกเยอะเราไม่จำเป็นต้องซื้อทั้งหมดนี้ก็ได้
ค่ะ ใช่ใช่
ใช่ครับ
โอ้โห วันนี้สุดยอดมากๆ ต้องขอบคุณพี่ใหญ่มากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้อีกแล้วรวมไปถึงให้ไอเดีย
ยินดีครับ
บางกิจกรรมเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องทำเป็นสินค้าอย่างเดียวก็ได้ แต่ถ้าเกิดเราใส่เรื่องราวแล้วก็ใส่กิจกรรมเวิร์กช็อปให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเข้ามาลงมือทำไปกับเรา ก็จะสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าแล้วก็กิจกรรมภายใน่ร้านของเราได้
ใช ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นช่องทางการตลาดที่สร้างสรรค์แล้วก็เป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยละค่ะ สุดท้ายอยากจะให้พี่ใหญ่ช่วยฝากช่องทางการติดต่อสำหรับร้านสำรับใหญ่หน่อยค่ะ
ได้ครับสำรับใหญ่นะครับเอ่อ Facebook นะครับสำรับใหญ่ Thai Experience Cafe นะครับหรือว่าจะเป็น IG สำรับ sumrub dot yai เช่นเดียวกับ LINE นะครับ at สำรับใหญ่ sumrub dot yai ครับ
โอ้โห ใครที่อยากจะติดตามหรือว่าอยากจะสั่งขนมสั่งอาหารจากร้านสำรับใหญ่ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ค่ะสุดท้ายอยากจะให้พี่ใหญ่ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่กำลังติดตามรายการของเราหน่อยค่ะ
ได้เลย ยินดีครับ ได้ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปปรับใช้กับตัวเองได้หรือว่าจะลองดูว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังสังคมหรือวัฒนธรรมเราเนี่ยมีอะไรที่มา mapping หรือว่าเชื่อมโยงกับของที่เราอยากจะทำได้บ้างทำให้เกิดคุณค่ามากขึ้นนะครับแล้วก็ขอขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมอีกครั้งหนึ่งที่ให้โอกาสมาแชร์เรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณพี่ใหญ่มากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
มาอีกนะ
ยินดีครับ
เรายังต้องได้เรียนรู้ไอเดียดีๆจากพี่ใหญ่อีกเยอะอย่างแน่นอนค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากได้ไอเดียดีๆ หรือว่าแนวคิดใหม่ๆในการต่อยอด แล้วก็สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ของคุณให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น และสามารถตอบโจทย์กับคนในยุคปัจจุบันได้ อย่าลืมนะคะว่าความคิดสร้างสรรค์เนี่ย สำคัญที่สุด เพราะว่าธรรมดาโลกไม่จำสร้างสรรค์จะสร้างอาชีพได้ค่ะ สามารถรับชมไอเดียดีๆแบบนี้ได้ทางรายการศิลป์สร้างทางอาชีพ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วบีมและพี่ใหญ่ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ เจ๊
ได้แล้ว
หอม